จิตอาสาคนมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ครับ ผมร้อยเอกเกษมภัครกุลโยธิน ปฏิบัติหน้าที่นายทหารกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ วันนี้ขออนุญาต เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับนำท่านผู้ชมนะครับ ก็มาชมสวน ฮักอีสานเฮานะครับ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ของพี่ ดาบตำรวจชวพล นะครับ หรือพี่ดาบชัยนะครับ ที่อำเภอปราสาทนะครับขออนุญาตสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตพี่แนะนำตัว
ครับ
กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกทีหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมดาบตำรวจชัยพลนะครับ แสงพงนะครับ อยู่สภ.ปราสาทนะครับอ่าเป็นเจ้าของสวนฮักอีสานเฮาก็ทำมาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำเราก็ ได้ศึกษาก่อนเนาะได้ศึกษามานานแล้วไปดูงานหลายที่นะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาทำสวนเรามีโอกาส เราก็ได้มาทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีแนวคิดว่าอยากจะให้ชาวบ้านเขา มาเที่ยวเดินชมแล้วก็ได้แนวความคิดไปทำต่อนะครับเพราะว่าเราทำเป็น
ครับ นำความรู้ไปพัฒนา
ใช่ครับ เราทำเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย
ครับผม ครับ
ให้ชาวบ้านเขารู้ว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตสวยงามได้ครับ
ครับ
แล้วก็ ทำโดยยึด แนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยครับผม
ครับผมครับตอนนี้นอกจากพี่รับราชการตำรวจแล้วตอนนี้พี่ ทำการเกษตรเนี่ยทำอะไรบ้างครับของการเกษตร
ก็ช่วยงานสังคมด้วยครับนะครับปัจจุบันก็เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเศรษฐกิจจำกัดนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เราก็มีเครือข่ายนะครับส่งเสริมชาวบ้านเรื่องของเกษตรกรนะครับ แล้วก็ เคยเป็นเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ ตรงนี้ก็ มีโครงการมีงบประมาณมาช่วยเหลือชุมชน แล้วก็จัดตั้งกองทุนสวัสดิการในเขตชุมชนเพื่อช่วยเหลือ ชาวบ้านครับผม
ครับคือสวนของเราตรงนี้ก็คือเป็นกึ่งคาเฟ่เนาะ
ใช่ครับผม
เป็นกึ่งเป็นท่องเที่ยวเชิงคาเฟ่แล้วก็มีสวนอยู่ข้างด้านในถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับด้านในครับผม
เกษตรกรในพื้นที่หรือว่าต่างพื้นที่ที่สนใจเนี่ยจะขอเข้ามาเข้าเยี่ยมชมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้จะขออนุญาตให้คุณพี่พาเราเข้าไปชมข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมไปกันเลยครับผม
ได้ครับยินดีครับผม
ตรงนี้พี่ผมขออนุญาตเรียกพี่ดาบนะครับพี่ดาบชัยเนาะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้พี่เริ่มทำตั้งแต่ปีไหนครับ
อันนี้น่าจะประมาณแปดเก้าปีแล้วน่าจะประมาณตั้งแต่ปีหกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์หรือห้าเก้าประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อครับ ครับอย่างที่เห็นนี่เป็นเป็นไม้ประดับหรือว่า
ครับ
สามารถทานได้ด้วย
ตรงนี้เลย อันนี้วอเตอร์เกสนะครับเนาะเราก็จะปลูกแบบผสมผสานอย่างตัวไม้ตัวเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะไปผัดไปต้มนะครับทำกินได้แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยอย่างดอกไม้ครับอย่างดอกไม้ที่สวยเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่สวยเดียวครับมันกินได้เลยนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ทานได้ด้วย ครับอันนี้เขาเรียก
ดอกเดซี่ครับดอกเดซี่ครับผมสามารถที่จะกินได้แล้วก็
อ๋อ ครับผม
นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับครับ
ครับตกตกแต่งได้ด้วยทานได้ด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผม
โดยสวนเรานะครับเราก็จะจัด สไตล์แบบ มีไม้ประดับนะครับเนาะเพื่อเพิ่มสีสัน
ครับ ครับ
เราเดินไปตามทางก็จะมี พวกพืชผักต่างๆนะครับซึ่งสามารถกินได้นะครับมีมะม่วงมี
อืม
ใบ นะครับพืชผักต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นสวน
อ่าตรงนี้ก็คือทางผสมดินทำปุ๋ยใช่ไหมครับ
สวน ครับ ครับผสมดินทำปุ๋ยใช่ครับ อ่าตรงนี้เราก็จะ ไว้เพาะนะครับเพาะแล้วก็ ขยายพันธุ์แล้วก็ไปปลูกนะครับเพาะเพาะพันธุ์ก่อนโดยผสมดินใช้นะครับเราใช้ปุ๋ยปุ๋ยถ้าทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับเราจะใช้ปุ๋ยแบบทุกอย่างที่มีเลย
ครับ ครับ
ในในพื้นที่ครับมีอะไรก็ใช้หมดอย่างเช่นเราอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลเนาะตอนนี้เนาะผมจะใช้ทั้งขี้หม้อกองทั้งขี้เถ้านะครับ
อ๋อครับ ครับ
เราเลี้ยงหมูหลุมเราก็ใช้อ่ากระบวนการจากนำเศษอาหารเนี่ยไปเลี้ยงหมูหลุมแล้วก็ได้ปุ๋ยมาก็มาทำอ่ามาหมักนะครับเพื่อทำปุ๋ยนะครับขี้วัวขี้ไก่นะครับแล้วก็ขี้แพะนะครับด้านหลังก็จะมี
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อดีเลยครับ
ฟาร์มแพะด้วยเราก็มาผสมได้หลายอย่างเนาะเพราะว่าเพื่อไม่ให้พวกพืชผักมันขาดสารอาหารนะครับ
ครับ ครับไอ้ตรงนี้เป็นโซนป่าไผ่
โซนครับสวนไผ่ครับสวนไผ่ตรงนี้เป็นไผ่กิมซุงนะครับซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
หลักเลยนะครับเราใช้อ่าหลักของ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับตรงนี้เราใช้อ่าตรงนี้เนาะไผ่เป็นไม้เพื่อใช้สอยนะครับประโยชน์ก็จะหลายอย่างนะครับหนอสามารถกินได้ลำต้นแล้วก็ไปทำเสาไปเผาถ่านนะครับ
ครับผม ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ตัวใบไผ่เนี่ยนะครับเนี่ยเยอะๆกองเยอะๆเลยกองเดินเทินทึกนะครับนั่นแหละครับเราไปทำปุ๋ยหมักแล้วก็ไปคุมโคนต้นไม้นะครับประมาณนั้นครับคุมโคนต้นไม้อ่ารักษาความชื้นนะครับไม่ให้ต้นไม้มันแห้งเวลารดน้ำนะครับตรงนี้ครับ
ทำเป็นปุ๋ย ครับ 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 ดูจากพื้นที่นี่เป็นการใช้กอไผ่ตกแต่งพื้นที่ได้สวยงามมากเลยนะครับเป็นโซนเรียกว่าอะไรแคมปิ้งประมาณนะครับ
แคมปิ้งครับผมใช่อ่าจริงๆนะครับในหลักของ อ่าบันไดเก้าขั้นสู่ความความพอเพียงอ่ะนะครับในหลวงท่านก็บอกว่านะครับให้เราค้าขาย
ครับ
ค้าขายแล้วก็สร้างเครือข่ายด้วยนะครับตรงนี้เราก็มาต่อยอดโดยการเอาผลผลิตทางการเกษตรเรามาขาย
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อเราทำเกษตรแล้วพื้นที่มันสวยงามเราก็ต่อยอดหารายได้ของเราไปในตัว
ครับเป็นเป็นการสร้างรายได้
ใช่ครับผมใช่
ครับผมแต่แต่กับตัวเองแล้วก็ชุมชนนะโดยรอบด้วยถ้าเกิดมี
ใช่ครับ
อ่าชาวบ้านในละแวกนี้ที่เอาไป ไปไปปลูกแล้วก็นำความรู้จากตรงนี้ไปใช้เนี่ย ก็คือสามารถกลับมาขายให้คุณพี่ที่นี้ได้
ได้ครับเราเราครับ
ครับซื้อมาเป็นวัตถุดิบทำกับข้าวทำอาหารขายในร้านนี้อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราจริงเราก็เน้นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเราก็อยากได้ผลผลิตจากชาวบ้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของ
ครับ
อ่าพิษภัยโรคนะครับโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นกะเพราใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับ
อันนี้ปลอดสารพิษเหมือนกัน
ครับผม
ครับเน้น
อ่าไม่ปลอดสารนะครับเป็นอินทรีย์เลยครับเป็นอินทรีย์เลยคือไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้นะครับ
อินทรีย์เลยใช่ไหมครับ ครับ
ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้พืชผักที่เราปลูก ได้กลิ่นรสชาติอย่างกะเพราจะหอมนะครับแล้วก็อร่อยครับเวลาทานครับผม
ครับ ครับ และตรงนี้เป็นบ่อ
ครับบ่อเลี้ยงปลานะครับ
บ่อปลา ครับ
ก็ นั่นแหละครับก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับเนาะในพื้นที่นี่ครับส่วนหนึ่งก็จะมีบ่อนะครับบ่อตรงนี้ก็ จะต้องประกอบด้วยทุกอย่างครับเนาะ
ครับ
กุ้งหอยปูปลามีหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็สายบัวกินได้นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าบัวขึ้นขึ้นเต็มตรงนี้นะครับสายบัวกินได้นี่เราก็สามารถที่จะเอามาประกอบอาหารได้
ครับ ครับ
นะครับเอามาอ่าใส่ตำส้มกินเอามาแกงมาจิ้มเป็นผักเป็นอะไรได้ครับตรงนี้
ครับ
ครับ
ในการตกแต่งนี่สามารถมานั่งพักเป็นที่แหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ถือว่าถือว่า
แล้วก็ ศึกษาความรู้ได้
ครับใช่ครับตรงนี้ก็ถือว่าให้ชาวบ้านเขาได้มาเห็น
ครับ
สมัยเราเราเป็นเด็กเนาะนึกภาพสมัยแต่ก่อนไปทุ่งนาจะมีสระอยู่
ครับ ครับ
อยู่สระหนึ่งในสระก็จะมีทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับเนาะปลูกพริกปลูกอะไรรอบสระนะครับตรงนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ สามารถเก็บกินได้เลยโดยไม่ต้องซื้อนะครับ
ครับ ครับในเท่าที่สังเกตเห็นจะมีมะนาวมี
ครับ
อะไรหลายๆอย่างเลยอยู่ตรงริมบ่อมีต้น
ครับ ครับ
ดอกแครใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
เก็บทำกับข้าวได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัวอย่างบ้าน บ้านก็เรียกว่าบ้านพอเพียงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมบ้านพอเพียง
ครับ
ตรงนี้เราก็ <laughs> ทำไว้นะครับให้มันเป็นสวนสวนแบบอยู่แบบ สบายๆไม่ต้องหลังใหญ่มากมีที่อยู่มีห้องนอนนะครับ
ครับ และขออนุญาตพาพี่คาเข้าไปชมหน่อยครับ
ครับ ครับผม
อ๋อ ด้านหน้าบ้านก็เป็นสวนปลูก
ครับสวนปลูกผัก
ปลูกผักด้วย
ครับ
มีมะเขือเทศ
ครับผม
มี
หลายอย่างครับใช่ครับตรงนี้
อะไรด้วยใช่ไหมครับ ครับ
เราก็ เน้นปลูกพวกผักพวกอะไรที่มันมันมันเป็นธรรมชาติไม่ต้อง
ครับ
คือไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ต่อเงี้ยอย่างมะเขือเงี้ยมะเขือพันธุ์พวงชมพูเนี่ย
ครับ
มันร่วงมันหล่นมันก็เกิดลูกขึ้นมาเนี่ย
มันก็งอกขึ้นมาใหม่
อ่านั่นแหละครับแล้วก็เป็นพวกต้นหอมต้นหอมนี่ก็เป็นต้นหอมที่เราไม่ต้องเพาะเม็ดใหม่ตัดใบมันไปใช้แล้วก็มันก็ขึ้นมาใหม่ครับสามารถใช้ได้ตลอดครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านแล้วก็ให้ให้ดูครับบ้านแบบธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะครับไม่ต้องหลังใหญ่มากเนี่ยอยู่แบบ
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้เป็นบ้าน ครับ ครับ
พอเพียงนั่นแหละครับแล้วก็อยู่แล้วก็มีความสุข
ใช้พื้นที่ พื้นที่น้อยๆเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
คือตื่นตื่นขึ้นมาก็สามารถทำงานตรงนี้ได้เลยปลูกผักปลูกอะไรตรงนี้ได้
ครับใช่ครับผม ครับครับ
อันนี้จะมีมะเขือพวง มีฝรั่ง
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเก็บทานได้ เก็บทำกับข้าวตรงนี้ได้
ครับผม
แล้วก็ที่เหลือก็
ใช่ครับ
สามารถขายได้ใช่ไหม
ครับขายได้ญาติพี่น้องมาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แจกให้ทานให้อะไรให้ญาติพี่น้องเราแจกใช่ครับ
ครับ อ๋อ อันนี้เราไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะเนาะ
ใช่ครับผม
นี่อย่างเนี้ยต้นแครเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
สองต้น ก็สามารถทำกับข้าวได้เลยนะผมว่าเนี่ย
ใช่ครับ
ดีดีมากเลยครับพี่พักอยู่นี้จริงๆเลย
อยาก อ่า <laughs> พักอยู่ด้านหน้าครับตรงนี้ก็ก็มานอนมาพักบ้างแล้วแต่โอกาสครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับผม
แต่ก็นอกจากทำการเกษตรแล้วก็อย่าลืมแบบตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยมีดอกไม้อะไรด้วย
ครับใช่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 ตื่นมาได้สดชื่นครับ
ครับผม
มันเขียวอย่างเดียวเราก็ปลูกดอกไม้เพื่อ เพื่อเพิ่มความสวยงามเพิ่มอ่าครับ
สร้างความน่าอยู่ ครับผม
สร้างบรรยากาศ
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวตอน ทางต่อไปเลยครับที่จะไปดูอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้เนื้อที่กี่ไร่ครับในพื้นที่นี้
ตรงนี้ประมาณสิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่นะครับ
สิบสองไร่ อ่าจะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นยาง
ครับ อันนี้ยางนา
ต้นยางนาที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือจะเห็นว่ามันอยู่ด้านขวามือตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้จะไม่ร้อนเลยนะครับเราเดินชมสวนได้เราทำงานได้
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะได้แนวคิดมาจากการไปดูโครงการช่างหัวมันของในหลวงรัชกาลที่เก้าเขากำลังเห็นไปเห็นว่าปลูกยางนาแล้วยางนาเนี่ยพออายุมันมากๆยี่สิบสามสิบปีสามารถที่จะเจาะเอาน้ำมันมันมาใช้เป็น
ครับ อ๋อครับ ครับ
เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ได้เลยเราก็ปลูกนะครับผมก็เลยปลูกเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มันโตไวนะครับ
อ๋อครับ ครับ
โตมากๆเราก็สามารถเอาไปทำที่อยู่เนาะ
ครับ
อ่านั่นแหละครับใช้หลักของ
ใช้ใช้ไม้ไปทำเป็น
อ่า
ที่อยู่อาศัยได้
ใช่ใช้อยู่อาศัยกิ่งก้านมันหล่นลงมาก็ใช้เป็นเป็นเป็นฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ครับผม
ครับ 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 เดิมพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็น
ที่นาครับ
แห้งที่นาแห้งแล้งพอสมควรนะผมดูจากพื้นที่ด้านข้างเนี่ย
ครับ ที่นาครับ
เป็นป่าครับ
ครับ
แล้วก็ข้างหน้านี่คือเป็นมะนาวใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็จะเห็นในต้นต้นมะนาวและต้นดอกไม้ของพี่เนี่ยมีรังมดแดง
ครับ อ๋อครับ
อันนี้เลี้ยงหรือว่าธรรมชาติ
อ๋อไม่ครับมันมันมาโดยธรรมชาติเพราะว่าเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเราทำเกษตรอินทรีย์เนาะ
ครับ
พอเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับทุกอย่างมันก็มาเรียกอะไรสรรพสิ่งเนาะมันก็มาอยู่มาอาศัยถ้ามองมองไปรอบจะเห็นผีเสื้อบินเสียงนกร้องได้ยินไหมครับเสียงนกร้องมีมดแดง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
สารพัดสัตว์นะครับมาอยู่ตรงนี้มันก็ปรับสมดุลโดยธรรมชาติไปครับเรียกอะไรเกื้อเกื้อกูลเนาะเกื้อกูลเกื้อหนุนต่อกันใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับ ครับก็ได้ประโยชน์ร่วมกันเนาะ ครับอย่างมะนาว
ครับ
นี่ใช้น้ำจากที่ไหนครับเนี่ยน้ำ
น้ำผมจะใช้เป็นน้ำบาดาลครับตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ย
ครับ
น้ำค่อนข้างจะขาดแคลนครับไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่แล้วก็น้ำบาดาลก็ไหลไม่ค่อยดีเพราะว่านะครับอ่ามันเป็นพื้นที่สูงเนาะแล้วระบบน้ำบาดาลมาอยู่ลึก
ครับ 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 ครับ
หลายที่อ่าเจาะเจาะไม่ขึ้นครับแต่ว่าถือว่าเราโชคดีหน่อยนะครับแต่ก็ใช้น้ำแบบประหยัดแบบใช่แบบประหยัด
ครับ ประหยัดประหยัดใช้ให้คุ้มค่าที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เลยจะไม่ปล่อยน้ำเรี่ยราดเราจะใช้วิธีการแบบเอาสายยาง
ครับ ครับ
รดเอานะครับ
แล้วอย่างอีกตรงเนี้ยครับที่เห็นเป็นท่อๆอยู่นี่คือคืออะไรครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยครับ
ครับ
อ่าเหมือนที่เล่าให้ฟังเราใช้น้ำบาดาลเนาะพอเราใช้น้ำบาดาล
ครับ ครับ
อืมเราก็ต้องคืน
มีแต่เรา เราเราดึงขึ้นมาใช้อย่างเดียวไม่ได้ฮะ
อ่าครับนั่นแหละเราต้องคืน
ครับ
คืนกลับไปให้
เขามั่ง
ผืนดินคืนด้วยนะครับผมก็
อ่า ครับ
ทำดูนะครับพอดี มีโอกาสช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ผมก็จำไม่ได้แล้วอ่าอันนี้น่าจะทำมาหลายปีแล้วนะสามสี่ปีแล้ว
นี่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดิน
ตอนนั้นก็ไปเห็น อ่านะ
ครับ
มันเห็นเห็นระบบเป็นอันนี้เขาเรียกระบบปิดเนาะ
ครับ
ผมก็เลยไปศึกษาดูแล้วก็อ่ะลองดูที่มันได้ผลไหมปรากฏว่าเราก็ลองทำดูนะกระบวนการตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะขุด หลุมลึกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาหินก้อนใหญ่ใส่เอาล้อรถลงไปใส่ท่อมาแล้วก็ใส่หินขึ้นมาเรื่อยแต่เราก็ใช้วัสดุที่มี
ครับ
หาทั่วๆไปไม่ต้องไปซื้อไปอะไรเนาะแล้วก็เอาเอาลงไปข้างล่าง
ครับ ครับ
แล้วพอทำเสร็จ ผมก็อยากทดสอบเหมือนกันนะ
ครับ
วันนั้นฝนมาผมก็เลยกั้นเนี่ยกั้นตรงเนี้ย
กั้นนี้ไว้
อ่าไม่ให้น้ำมันไหลลงแต่ตรงนี้ผม
ครับ
ให้น้ำมันไหลลงลองทดสอบดูที่เป็นยังไง
ครับ ครับ
พอวันนั้น ทดสอบปุ๊บ อ่าตอนเช้าผมตื่นมาแต่เช้าเลยอยากรู้ด้วยความอยากรู้มาดูปรากฏว่าไอ้ตรงที่ปล่อยน้ำไหลลงตรงนี้แห้งหมดเลยครับ
ครับ คือมันยุบลงไปในในในชั้นดิน
อ่ายุบลงมาแสดงว่ามันได้ผล
อ๋อครับ
อ่าน้ำมันไหลลงตรงนี้ยังมีน้ำอยู่แต่ตรงเนี้ยหายหมดเลย
ครับแล้วเขาก็จะไปเติม
นะครับ น้ำใต้ดินเราเพราะเราเราใช้อ่าบาดาล
ในน้ำชั้นใต้ดินอ่าครับผม ครับผม
ครับผม
ครับแต่ตรงนี้เป็นสวนฝรั่งใช่ไหมครับ
นะสวนฝรั่ง
อันนี้ฝรั่งพันธุ์อะไรบ้างครับ
อ่าเราปลูกหลายสายพันธุ์ครับ
ครับ
เอาไว้ศึกษาด้วยไว้กินไว้อ่าดูด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
อ่าสะสมพันธุ์ด้วยตรงนี้ก็มีทั้งกิมจูอ่าหวานพิรุณนะครับไส้แดงไต้หวันก็มีทดลองปลูกดูนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พันธุ์เย็นหนึ่งนะครับตรงนี้อ่าฝรั่ง
ครับ
เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะ
ครับ
มันปลูกง่ายนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับทำคนเดียว
ครับ
บางทีก็ไม่ทันนะครับตอนนี้ช่วงที่กำลัง
ครับ อันนี้อันนี้นี่นี่กำลังโตเลยสองลูกนี้
กำลังอ่า อ่า ช่วงนี้ก็
ครับ
กำลังตัดหญ้านะครับแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เราก็แบ่งมดแบ่งอะไรกินมั่งครับเนี่ยนะครับ
ครับ
ปกติก็ต้องห่อแต่พอดียังไม่ได้ห่อครับเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ฝรั่งปลูกง่ายครับพอเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทุกอย่างเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังแหละผมมีขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ขี้แพะขี้หมูหลุม
ครับ ครับ
ขี้หม้อกองก็ใส่ทุกอย่างลงไปตรงนี้นะครับแต่แล้วก็จะคุมโคนต้น
ครับ ครับ
รดน้ำมันก็จะแตก เนี่ยครับพอมันแตกออกมาปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหม
ครับ
มันก็จะออกลูกมาพร้อมเลยครับเนี่ย
อ๋อครับ
สามารถให้ผลผลิตได้ทั้งปี
อันนี้คือขนาดหน้าแล้งนะ
อ่าครับด้วยการตัดแต่งกิ่งแล้วปลูกแบบอินทรีย์อร่อยมาก
ครับ
รสชาติดีมากครับฝรั่ง
ครับสำหรับ ผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาการปลูกฝรั่งนะครับหลากหลายสายพันธุ์ของคุณพี่ก็สามารถแวะมาชมได้นะครับ
ครับ ใช่ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีให้ความรู้นะครับ
ครับ ครับผม
เป็นผลไม้ที่น่าสนใจครับ
ครับ ครับปลูกง่ายดูแลง่ายใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ให้ผลผลิตใบ
ครับ
ปลูกประมาณสักปีหนึ่งปีกว่าก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วครับ
ครับผม
มะนาวเรา มะนาวเราก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ปลูกไว้เพราะว่าเราเราทำร้านอาหารเนาะ
ครับ
ทำคาเฟ่ด้วยเราก็ปลูก
ครับ
ทุกอย่างที่เราใช้เนาะในเมื่อเราใช้อะไรเราก็ต้องปลูกให้มันตรงตามความต้องการของเรานะครับเราก็สะสมมะนาวหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยครับเนี่ยอยากให้ดูพันธุ์หนึ่งเนี่ย
ครับ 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 อันนี้คือ
อ่าพันธุ์ ทูลเกล้าครับ
ครับ
เนี่ยในหลวงท่านพระราชทาน สายพันธุ์นะครับตรงนี้พันธุ์ทูลเกล้าถ้าหลายท่านไม่รู้นะครับเห็นไหมครับมดแดงขึ้นมาเต็มเลยเพราะเรา
อ๋อ ครับ ครับ
ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
เนี่ยมันธรรมชาติก็สวยครับสวยนะครับดก
ครับ อันนี้พันเรียกว่าพันธุ์ทูนเกล้าใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเดินมาเนี่ยคือจะเห็นความแตกต่างแล้วใบเขาไม่เหมือนเพื่อน
นะครับ อ่าพันทูลเก้าครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่
ครับอันนี้จะเป็นน้ำเยอะ
น้ำครับเป็นอ่าน้ำน้ำจะเยอะครับหอม
ครับผม ครับ ครับผม
ลูกใหญ่แต่ว่า อืม มันมันให้ผลผลิตเยอะสู้อ่าพัน อ่าแป้นพิจิตรไม่ได้นะครับตรงนี้
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมผมจะให้ดูเนาะตรงนี้นะครับมันจะเป็นโซนซึ่งก็จะมีพืชหลากหลายมีทั้งมอนเบอรี่มีมะนาวอ่ามันเป็นมะนาวพันธุ์ผมจำได้พันธุ์อะไรมันจะลูกใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ครับจะเป็นไผ่ไผ่บงหวานเลยตรงนี้เราขุดแยกมาจาก อ่าสวนไผ่เมื่อสักครู่นี่แหละเราไปปลูกไว้ด้านล่างมันไม่โตสักทีก็เลยขุดแยกมาอันนี้ผมให้ให้แนวคิดว่า
ครับ ครับ
พืชต้นไม้หรืออะไรช่างถ้าเราปลูกไม่ถูกที่ถูกทางเนาะมันก็ไม่เจริญเติบโต
ครับ
ผมปลูกไว้ตั้งโอ้โหหลายปีหกเจ็ดปีมันไม่โตเลยพอย้ายมาตรงนี้ประมาณปีหนึ่งเริ่มแตกหน่อแตกอะไรสวยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับไผ่บงหวานเลยก็น่าจะได้ทานแล้วนะครับ
ครับ ครับต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ที่เหมาะสม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นมะนาวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรา สะสมไว้เนาะ
อันนี้มะนาวเหรอครับผมนึกว่าส้มโอ
ครับมะนาวมะนาวครับมะนาวลูกใหญ่นะครับจริงมันถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะลูกใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับลูกใหญ่มากเกือบเท่าส้มโอเลย
ครับ ครับ
ตรงนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็มันจะมีความเปรี้ยวแต่ความหอมมันจะน้อยนะครับก็สามารถเอาเอาตรงนี้ไปประกอบอาหารได้
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
ลูกใหญ่มากนึกว่าส้มโอทีแรก
ครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นมะนาวนะครับมะนาวแล้วก็มีมะกรูดระยะชิดเดี๋ยวผมไม่ไปดูใบมะกรูดครับซึ่ง เรา เราก็ปลูกไว้นะครับ เป็นวัตถุดิบนะครับใช้ในร้านอ่า
ครับเอาไว้ใช้ในร้านนะครับ
ครับผมใช่ใช่นี่ครับมะกรูดเห็นไหมครับเป็นสวนมะกรูดนั่นเลย
ครับ
เราปลูกหลายต้นเขาเรียกว่ามะกรูดระยะชิดนะครับ
ระยะชิดคือยังไงครับ
เอ่อก็ปลูกไม่ให้มันอ่าเน้นว่าพื้นที่อ่าอ่าไม่กว้างไม่ใหญ่มากก็ปลูกให้ได้หลายต้นมันจะได้เรียกผลผลิตมันจะได้เยอะเพราะว่าถ้าเราไปปลูกน้อยๆต้นเนาะกว่ามันจะโตให้เราได้เก็บได้อะไรมันก็ใช้เวลานาน
อืม ครับ ครับ
อ่านั่นนะครับตรงนี้ก็สามารถ
อันนี้ปลูกใกล้ๆกันเรียกว่าระยะระชิด
ครับใกล้ๆกันใช่ใช่เราก็เก็บได้ง่ายไม่ต้องให้มันต้นใหญ่มากนี่ครับเนี่ยเห็นไหม
ในพื้นที่ ครับ ครับ อันนี้อ๋อ
อืม ผมผมจะให้
ก็คือเก็บเก็บใช้งานในร้านใช่ไหมครับ
ดมดมกลิ่นว่ามันมันหอมมาก
ครับ
หอมธรรมชาติ
ครับ
ครับ เราก็สามารถ นำไปจำหน่ายไปทำอาหารนะครับ
ครับ
กินได้อย่างปลอดภัย
ครับอันนี้ก็อินทรีย์ล้วนๆเหมือนเดิม
ครับ ครับใช่ครับใช่
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กล้วยสวนกล้วย
สวนกล้วยใช่ครับสวนกล้วย
ครับแบบนี้ดูแล้วทำแบบธรรมชาติมากแบบดั้งเดิมเลย
ธรรมชาติมากใช่ครับ
ครับนี่เลย
แล้งกับแรงพอแล้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังน้ำน้อยนะครับครับ
โอ้นี่เลย
สวนกล้วยก็ช่วง มันมันอ่ามันแทงปีนะครับ แทงปีออกลูกมาตอนช่วงนั่นแหละช่วงที่ฝนในนั้นหน่อยพอถึงตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนั้นแล้วนะครับ
ครับ
สวนกล้วย
อันนี้เป็นแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
ครับอยู่กับธรรมชาติ
แต่ก็ให้ผลผลิตได้ครับ
แต่ว่า โอ้ผลผลิตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ครับ นะครับใช่
อุดมสมบูรณ์
อ่าตรงตรงนี้ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ
เห็น ครับ
มีกล้วยอ่ายักษ์สกลนครอันนี้น่าจะเป็นกล้วยยักษ์สกลนคร ต้นจะใหญ่
เป็นน้ำว้าเหมือนกันครับ
น้ำว้าครับกล้วยน้ำว้ายักษ์สกลนคร
ครับ แล้วตรงนี้คือ
ฟาร์มแพะครับฟาร์มแพะ
แพะใช่ไหมครับ
ครับผม
แพะตัวนี้เราเลี้ยง เพื่อ
จริงๆ จริงๆอ่า เราก็เลี้ยงเพื่อจะลงใจผมไม่ไม่ค่อยได้ขายสัตว์
ครับ
สัตว์ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
เราไว้ไว้ดูแล้วก็เอาผลผลิตจากจากขี้มาแล้วกันนะจะมูลมัน
ครับ
นะครับเราถึงเวลาเราก็เก็บมูลมันแล้วก็ไปใส่
ครับ
อ่าต้นไม้เพราะว่าแพะเวลาขี้มันจะเป็นเม็ดเม็ดเห็นไหม
อ๋อเม็ดดำๆเล็กๆ
มันจะออกเป็นเม็ดเม็ดเหมือนกับเป็นการอัดเม็ดไปในตัวเลยครับ
นะครับ ครับ
ตรงนี้ เราก็จะเอาไปใส่ต้นไม้
ครับ
ก็ถือว่าเราก็ทำเกษตรครบวงจรครับตรงนี้
ครับ
ใช้ทุกอย่างให้มัน
ครับ
มันเกิดประโยชน์เนาะ
อันนี้ในพื้นที่เรามีกลุ่มนะผู้หรือคนเลี้ยงแพะนะครับ
เอ่อมีครับมีครับก็อยู่ในกลุ่มของอ่าสหกรณ์สัตว์เศรษฐกิจจำกัดนะครับที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละตรงนี้
ครับครับ
ก็แต่ก่อนก็เป็นสหกรณ์แพะแกะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้สามารถที่จะให้สมาชิกเลี้ยงได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ให้มันครบวงจร
อันนี้เป็นเลี้ยงการศึกษานะให้คนมาศึกษาดูงานด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าขั้นตอนการเลี้ยงเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็เลี้ยงไม่ยากครับแพะแต่ว่า
ครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องการตลาดแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
คนไทยเนาะก็ไม่ค่อยนิยมบริโภคเท่าไหร่เงี้ยมันต้องส่งนอก
ครับ ครับ
อย่างเดียว
ครับ
แต่ก็สามารถเลี้ยงได้ครับขยายพันธุ์มันขยายพันธุ์ไวแล้วก็ง่าย
ครับ ครับในส่วนนี้ก็คือเป็นแปลงผักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผักแบบง่ายๆเนาะก็ปลูกไว้ใช้ใน
ครับ ครับใช่
ในในครัวเรือน
ใช่ก็เราจะเน้นว่าคือไม่ต้องปลูกซ้ำคือเด็ดปุ๊บมันแตกยอดใหม่อย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
watercress เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ watercress นะครับก็ถือเป็น superfood นะครับกินได้เลย
ครับอันนี้ทำทำอะไรกินได้ไหม
กินได้เลยครับโอ้โหทำได้หลายอย่างครับยำผัด
ยำ ครับ
ต้มจืด
ครับ
กรอบอร่อยครับ กินได้เลยปลอดภัย
อืม ครับ
อร่อยไหมครับอืม
อร่อยครับอร่อยกรอบดี
ก็เป็น superfood ด้วย
ครับ แล้วตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้คือ
แล้วที่เห็น คุณเชื่ออยู่คือเขาเรียกหญ้าปักกิ่ง
ครับ
หญ้าเทวดา ตรงนี้สามารถไปปั่น เป็นอ่ากินได้นะครับตรงนี้ถ้าดูใน เอกสารทางวิชาการก็คือช่วยรักษาป้องกันมะเร็ง
ครับ
อืมคือถ้าเราทำเกษตรเนี่ย อย่า คือจะปลูกพืชผักกินอย่างเดียวต้องปลูกสมุนไพรด้วย
อ๋อครับ
ที่สวนก็มีสมุนไพรหลายอย่างนะครับ
ครับผม
หญ้าหวานเราก็ปลูก อ่า ขมิ้น
ครับ
นะครับขมิ้นเอ่ย
ข่าตะไคร้
ข่าเอ่ยตะไคร้ใบมะกรูดเราเราปลูกหมดครับแล้วก็อ่า
ครับ
เสียงกระชายดำ
ครับผม
เราก็มีนะครับตรงนี้แล้วพืชเราก็จะเป็นเน้นแบบสามารถ ไม่ใช้งานได้เลยเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็คือเป็นผัก
อืมครับเป็นผักเขาเรียกว่า
เป็นผักได้
อะไรนะเดี๋ยวผักชีลาวฝรั่ง
ครับ
กินได้มีพันธุ์ไหม
อ๋อครับ
ลองกินดูกินได้นะครับ
ครับ
ผักชีลาวฝรั่งถ้าเป็นลาวนี่ต้องมี
อ๋อมันหอม เหมือนที่เขาทำแกงอ่อมพวกเนี้ย
อ่าแกงอ่อมใส่แกงอ่อมไอ้พวกแกงอ่อมแกงอะไรต่างๆเงี้ยใส่ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ จิ้มน้ำพริกนู้นนี่นั่นได้ กินได้เลยครับ
อืม รสชาติ
เป็นผักชนิดหนึ่ง
เดียวกันเลยกับไอ้ผักชีลาวต้นเล็ก
ครับ แต่ว่าข้อดีมันคือพอเด็ดปุ๊บมันแตกใหม่
ๆครับ
เราไม่ต้องปลูกซ้ำ
ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไป อ่าโซนต่อไปคือเรา เราปลูกแล้วเราผลิตแล้วในนี้เราก็เอาไปทำแปรรูปใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เป็นเป็นอาหารแหละครับ
ครับอาหารให้ให้ลูกค้าเรา
อืม ครับในโซนนี้เป็นโซนสำหรับ นั่งพักผ่อนใช่ไหมครับสำหรับคนที่มาเยี่ยมชม
ครับผม ใช่
สวนของคุณพี่นะครับ
ใช่ครับ
โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเราได้ต่อยอด
ครับ
เนาะก็มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่ อ่าบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงเนาะ
ครับ
พอกินพออยู่พอใช้
ครับ
พอร่มรื่น
ครับ
อันนี้ครับครบสูตรเลย
ครับ
ครับผมเนี่ยครับให้ความร่มรื่นเย็นสบาย
ครับ
ให้ออกซิเจน
ครับ
รักษาดินรักษาน้ำครับ
ครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย
ใช่ครับผม
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะ
ใช่ครับ
เรียกว่าอย่างนั้นได้เลยครับผม
ใช่ครับผม
สำหรับคนที่สนใจจะมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิถีเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะครับ สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับที่สวนของคุณพี่วิชัยนะครับเขาเรียกว่าชื่อชื่อสวนว่า
ครับ สวนฮัก
สวนฮักอีสานเฮา
สถานเฮาครับ
นะครับตั้งอยู่
ติดถนนเส้นสองสี่นิคมปราสาทครับ
ครับผม
ห่างจากแยกไฟแดงปราสาทประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับ
ครับ
ถ้ามาจากฝั่งทางประโคนชัยก็มาถึงแยกนิคมก็ยูเทิร์นกลับมาสี่ห้าร้อยเมตรก็เห็นแล้วครับติดถนนเส้นสองสี่แล้วครับ
ครับ ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับตรงนี้ก็แวะมาอยากจะมาเที่ยวชมมาหาความลื่นลมนะครับสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ ครับ
ทานอาหารอร่อยมาดูงานมาเที่ยวนะครับได้ทุกอย่างครับตรงนี้มานะครับแวะที่นี่มีทุกอย่างครับผม
จะได้ความรู้ ครับ ครับ ครับผม ครับแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะได้เจอพี่
เออได้ได้ได้เจอครับครับผม
แต่วันวันปกติก็ อาจจะไม่ค่อยได้เจอเพราะปกติเราทำงานเนาะ
ครับได้เจอครับ ครับผมใช่ใช่
ครับพี่ครับ ครับก็วันนี้ก็สุดท้ายก็ขออนุญาตขอบคุณคุณพี่วิชัยนะครับดาบวิเอาดาบชัยนะครับใน
ครับ
ที่ให้ ความรู้กับพวกเรานะครับแนะนำนะครับการทำเกษตรเชิงอินทรีย์นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเกษตร ผสมผสานนะครับเกษตรพอเพียงนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วว่าพื้นที่ใกล้เคียง ผ่านไปผ่านมานะครับถนนเส้นสองสี่แวะชมได้นะครับ แวะศึกษาหาความรู้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับ